มาดูที่เรื่องของโครงการดีๆของจังหวัดเชียงใหม่บ้างนะครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำส่วนราชการไปลงพื้นที่เพื่อที่จะรับฟังปัญหาของชาวอำเภอสารภี พบว่ามีข้อเรียกร้องหลักๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของลำไยและการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์ข้อมูลเวียงกุมกามสักการะพญามังรายและนั่งรถรางชมโบราณสถานเวียงกุมกามบริเวณวัดเจดีย์เหลี่ยมและวัดช้างค้ำอำเภอสารภี จากนั้นก็ได้นำส่วนราชการพบปะกับประชาชน กลุ่มเกษตรกร ผู้ประกอบการเยาวชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอสารภีครับที่วัดอีก้าง เพื่อเป็นการรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการพัฒนาจังหวัด ตามโครงการผู้ว่าพบประชาชน หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง อำเภอนะครับ โดยประชาชนได้มีข้อเสนอแนะและสะท้อนปัญหาเรื่องของการขอให้ผลักดันขึ้นทะเบียน จี ไอ น้ำผึ้งดอกลำไยเชียงใหม่ซึ่งยังมีเรื่องของข้อโต้แย้งจากทางส่วนกลางว่ายังไม่มีความแตกต่างจากน้ำผึ้งดอกลำไยลำพูน ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้ข้อเสนอแนะไปกับกลุ่มเกษตรกรให้หาความแตกต่างที่ชัดเจนจากพื้นที่อื่น และพร้อมที่จะร่วมผลักดัน จี ไอ เชียงใหม่อย่างเต็มที่ครับ
ด้านสถานการณ์ลำไยในพื้นที่อำเภอสารภีซึ่งมีอยู่ สองหมื่นสามพัน ไร่ เงินหมุนเวียนปีละ สามร้อย ล้านบาทค่ะ เกษตรกรได้ขอให้มีตัวกลางในการเข้ามาดูแลผลผลิต ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เองได้มอบหมายให้เกษตรจังหวัดเชียงใหม่ และพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการช่วยเหลือผลผลิตทางการเกษตร และหาช่องทางการจำหน่ายมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเชื่อมั่นว่าในปีนี้ราคาผลผลิตจะไม่ตกต่ำ และจะพยายามทำให้พี่น้องเกษตรกรขายผลผลิตทางการเกษตรได้ในราคาที่สูง แต่เกษตรกรเองจะต้องรักษาคุณภาพของลำไยให้ได้มาตรฐานด้วยค่ะ